สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เรามารีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากคูโบต้าปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายๆ คนถามมาหากันเยอะมากรุ่นนี้คือ Kubota FieldMaster สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องของพลังความทนทานและความคุ้มค่าในการใช้งาน ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันแบบละเอียดว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษและน่าสนใจบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Kubota FieldMaster เป็นตระกูลที่คูโบต้าเน้นทำตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่มาก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในเรื่องดีไซน์และสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ใส่มาให้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสี่สูบที่มีแรงม้าสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้ตอบสนองการทำงานได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนดันดินหรืองานลากจูงต่างๆ เรื่องการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรุ่นนี้ เพราะคูโบต้าได้พัฒนาระบบการฉีดเชื้อเพลิงใหม่ ทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เกษตรกรไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันที่แพงขึ้นในทุกวันนี้ การใช้งานจริงพบว่าสามารถทำงานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจน ในแง่ของระบบเกียร์ Kubota FieldMaster สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเกียร์ที่ปรับปรุงใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น การเข้าเกียร์นิ่มนวลไม่สะดุดและยังมีอัตราทดที่เหมาะสมกับการทำงานในหลายลักษณะ จะเป็นงานหนักหรืองานเบาก็สามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการ จุดนี้เกษตรกรที่เคยใช้รุ่นเก่าจะสัมผัสได้เลยว่ามันคล่องตัวมากกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงให้ดูทันสมัยขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรง ดุดันแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของคูโบต้าไว้อย่างชัดเจน สีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงโดดเด่น แต่มีการเล่นโทนเข้มทำให้ดูหรูหราขึ้น ไฟหน้าถูกอัปเกรดเป็นเลดที่สว่างกว่าเดิมมากเหมาะกับการทำงานในเวลากลางคืน เรื่องของความทนทานคูโบต้าได้ชื่อว่าเป็นแทรกเตอร์ที่อึดถึกทนอยู่แล้วรุ่น FieldMaster สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังตัวโครงสร้างหลักถูกทำจากเหล็กเกรดสูงที่แข็งแรง รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีระบบช่วงล่างออกแบบมาให้เหมาะกับพื้นที่การเกษตรของไทยที่มีทั้งดินนุ่ม ดินแข็งและพื้นที่ชื้นแฉะใช้งานได้อย่างมั่นใจ มาถึงห้องโดยสารรุ่นนี้ยังคงเป็นแบบเปิดโล่งเพื่อให้ระบายอากาศได้ดี แต่ก็มีการปรับตำแหน่งเบาะนั่งและคันบังคับใหม่ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับสรีระมากขึ้น การนั่งทำงานเป็นเวลานานจึงไม่รู้สึกเมื่อยล้า เบาะเป็นวัสดุใหม่ที่นุ่มขึ้นและทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของบ้านเรา นอกจากนี้ยังมีการปรับระบบไฮดรอลิกให้มีแรงยกมากขึ้น สามารถยกอุปกรณ์การเกษตรขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นผานไถผานพรวนหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ เกษตรกรสามารถทำงานได้ครบวงจรมากขึ้นโดยใช้แค่แทรกเตอร์คันเดียว อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชื่นชอบคือการดูแลรักษาง่าย รุ่นนี้มีการจัดวางเครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆ ให้เข้าถึงง่ายเวลาต้องตรวจสอบน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นหรือเปลี่ยนไส้กรองก็ทำได้สะดวก ไม่ต้องถอดหลายชิ้นส่วนเหมือนบางรุ่น ทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ราคาที่เปิดตัวในประเทศไทยถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับคุณสมบัติและสมรรถนะที่ได้มา คูโบต้าวางตำแหน่ง FieldMaster สองพันยี่สิบหก ให้เป็นแทรกเตอร์สำหรับเกษตรกรขนาดกลางถึงใหญ่ที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วถือว่าน่าสนใจมาก โดยรวมแล้ว Kubota FieldMaster สองพันยี่สิบหก เป็นแทรกเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องพลังความประหยัดความทนทานและการออกแบบที่ทันสมัยตอบโจทย์การทำเกษตรในยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความเร็วและคุณภาพ หลายคนที่เคยใช้คูโบต้ามาก่อนคงรู้ดีว่าความเชื่อใจในแบรนด์นี้ไม่ทำให้ผิดหวัง และรุ่นใหม่นี้ก็ยืนยันได้ว่าคูโบต้ายังคงครองใจเกษตรกรไทยได้อย่างเหนียวแน่น ถ้าใครกำลังมองหาแทรกเตอร์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ใช้งานได้ทั้งในงานนางานไร่งานสวนหรือแม้แต่งานก่อสร้างเบาๆ ก็เอาอยู่ทั้งหมด วันนี้ Speedster Squad ก็ขอสรุปว่า Kubota FieldMaster สองพันยี่สิบหก เป็นแทรกเตอร์ที่เหมาะสำหรับเกษตรกรไทยที่ต้องการความคุ้มค่า ใช้งานง่ายและไม่ต้องกังวลเรื่องการบำรุงรักษามากมาย ใครที่สนใจก็ลองไปสัมผัสตัวจริงได้ที่โชว์รูมคูโบต้าทั่วประเทศครับ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม FieldMaster สองพันยี่สิบหก ถึงเป็นอีกหนึ่งตัวท็อปที่ไม่ควรพลาด ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Speedster Squad ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวใหม่ๆทั้งรถแทรกเตอร์รถเกษตรและเครื่องจักรกลที่น่าสนใจเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เรามารีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากคูโบต้าปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายๆ คนถามมาหากันเยอะมากรุ่นนี้คือ Kubota FieldMaster สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทยอย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องของพลังความทนทานและความคุ้มค่าในการใช้งาน ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันแบบละเอียดว่ารุ่นนี้มีอะไรพิเศษและน่าสนใจบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Kubota FieldMaster เป็นตระกูลที่คูโบต้าเน้นทำตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยที่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่มาก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในเรื่องดีไซน์และสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ใส่มาให้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสี่สูบที่มีแรงม้าสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้ตอบสนองการทำงานได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนดันดินหรืองานลากจูงต่างๆ เรื่องการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของรุ่นนี้ เพราะคูโบต้าได้พัฒนาระบบการฉีดเชื้อเพลิงใหม่ทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เกษตรกรไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันที่แพงขึ้นในทุกวันนี้ การใช้งานจริงพบว่าสามารถทำงานต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจน ในแง่ของระบบเกียร์ Kubota FieldMaster สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเกียร์ที่ปรับปรุงใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น การเข้าเกียร์